ข้าพเจ้าตั้งหลายก็ได้สวดปฏิจจสมุปบาทได้สัจฌายะธรรมอันเป็น มหาธรรม ธรรมอันเป็นแก่นแท้ของคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สั่งได้สอนได้เป็นธรรมะได้เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้จบลงไปแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งสามนี้จะขอเป็นตัวแทนเจ้าชะตาเทียนทุกท่านที่ได้บูชามา เจ้าชะตาเทียนทุกคนที่อยู่ในเทียนนี้ ขอน้อมจิตน้อมใจส่งผลบุญนี้ บุญที่ข้าพเจ้าตั้งหลายได้เคยสร้างเคยทำไว้ในอดีตชาติอนันตชาติที่ผ่านมาทุกภพทุกชาติ นับชาติบ่ถ้วน โลกนี้ได้แตกดับแตกดับไปแล้วหลายกัปหลายกัลป์ หมู่ข้าพเจ้าก็ได้เวียนว่ายตายเกิดมานับครั้งบ่ถ้วน ทั้งนั้นก็ได้เคยสร้างบุญกุศลไว้ก็นับบ่ถ้วน เหลือจะคณานับเช่นกัน น้ำในมหาสมุทรที่ว่านักแล้วก็ยังน้อยกว่าหยาดเลือดของข้าพเจ้า เอามารวมกันที่ได้เกิดตายเกิดตายไปแล้วนั้นก็ยังนักกว่าน้ำในมหาสมุทร ดังนั้นบุญที่ข้าพเจ้าตั้งหลายได้เคยสร้างเคยทำมา มีนักเกินกว่าที่จะนับได้ เอาบุญนั้นแค่เศษเสี้ยวเอามาใช้ในชาตินี้ก็หาใช้ได้หมดไม่ ดังนั้นวาระโอกาสนี้ข้าพเจ้าตั้งหลายขอน้อมจิตน้อมใจถึงบุญนั้น บุญแห่งทาน บุญแห่งศีล บุญแห่งภาวนา ที่หมู่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างทำมา จงเชื่อมหากัน จงรวมตัวกัน ส่งมาถึงยังแก่ข้าพเจ้าตั้งหลายในบัดนี้ หากแม้นมีเวรภัยอันใด มีเจ้ากรรมซ้อนเวรอันใดมาเกิดมาเกิ้ง ก็หื้อบุญนี้มอบหื้อกับพวกเขา ถึงยังแก่หมู่เขา หื้อกลายเป็นน้ำเย็น หื้อกลายเป็นน้ำทิพย์ชโลมเขา หื้อหมู่เขาได้มีความสุข หื้อได้ปลดทุกข์เหล่านั้น ได้ขึ้นสู่สุคติ ได้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า แดนวิมาน หรือไปเกิดเป็นพรหม หรือหื้อได้เกิดอยู่ในครรภ์ของมนุษย์ผู้มีศีลต่อไป หื้อเป็นอิสระต่อการผูกเวรจองเวรกับข้าพเจ้าในบัดนี้ และบุญนี้ก็ขอส่งฮื้อกับตัวข้าพเจ้าในบัดนี้ ส่งฮื้อกับเจ้าชะตาเทียนในวันนี้ ทุกคนฮื้อได้กึดหวังสิ่งใด เป็นโจก เป็นลาภ เป็นการงาน การเงิน เป็นสุขภาพก็ดี หวังอันใดไว้ พึงเจตนาที่ดีอันใดไว้ บุญนั้นนักแล้ว ปอแล้ว เหลือแล้ว ที่จะส่งให้กับหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายในบัดนี้ ได้สำเร็จฤทธิ์แล้วในครั้งนี้ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อำนาจแห่งอักขระในเทียนนี้ อำนาจแห่งเจ้าบ้านเจ้าเมือง ป่อศาลหลักเมือง แม่ศาลหลักเมือง อำนาจในจิตวิญญาณ ในจิตใต้สำนึกของหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ได้ส่งแล้วสำเร็จแล้วในบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมจิตถึงบุญนั้น เชื่อมอักขระเทียนนี้ ฮื้อได้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตฮื้อหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ไปปะไปพบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ความก้านกุ่งในหน้าที่การงานทุกอย่าง ชนะทุกอย่าง ชนะศัตรูหมู่มาร ชนะด้วยคุณงามความดี คนจังฮื้อกลับมาเป็นคนฮัก คนคิดปองร้ายฮื้อได้ปิกมาสนับสนุนชีวิตของข้าพเจ้าต่อไป ชีวิตคนเฮาจะเกิดจะตายมันเป็นของบ่แน่ แต่ระหว่างที่หมู่เฮากำลังได้อยู่อยู่บนโลกนี้แล้ว ก็ขออำนาจแห่งบุญนี้มาส่งให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย จักได้ประกอบคุณงามความดี จักได้ทำคุณงามความดี หากแม้นป๊นเคราะห์ป๊นทุกข์ป๊นโศก ได้โจกได้ใจมหาโชคอันใดมา นั่นก็จักเป็นบุญของตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะได้สรรสร้างประโยชน์ให้กับปิตามารดา บุตรบริวาร และจะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป ตราบข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าสู่นิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 ปันปอนฮื้อหมู่เตียนเตเนอร์เจ้าบ้านเจ้าเมืองเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้เอาไปจุดที่วัดสวนดอก สาธุเดี๋ยวหมู่เฮากราบลาเปิ้น